คนที่คุณแอบนะคะ แอบแอบมีสัมพันธ์นะ นี่ค่ะ ท้องค่ะ ชัวร์ เพราะอะไรรู้ไหม คือโชคชะตา กงล้อแห่งโชคชะตา อืม อยู่ที่บุญที่กรรมที่เราทำสร้าง ส่งผลให้เกิด หมายถึงบุคคลในไพ่นะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ เพราะบุคคลนี้ได้กระทำบางอย่าง เนี่ยเห็นไหม พูดอะไรไม่รู้พูดให้ผู้อื่นฟังอ่ะแบบให้เชื่อเขานะ อืมเนี่ยเห็นไหมเจรจาภาคีแล้วยืนอยู่ข้างบนใช่ไหม อ่าเหรียญก็คือธาตุดินธาตุดินก็ ดินก็คือแน่นคง มั่นคงหนักแน่น อืมนั่นแหละคือจะพูดให้ผู้อื่นเชื่อเนาะและนี่ก็เป็น นี่ก็เป็นในโบสถ์ด้วยนะแล้วพูดแล้วถ้าพูดสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมไม่เป็นความจริง ก็ จะเป็นบาป และ นี่ก็คือสิ่งที่เขาจะได้รับ หลังจากที่ เขา กล่าวเอ่ยวาจาไม่ดีออกไปแล้วนะ เพราะความ ต้องการที่จะเอาชนะ คือไม่ยอม ไม่ยอมใครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะไม่ยอมฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม ผมไม่ยอมฉันไม่ยอมอะไรเงี้ยอืม เราไม่ยอมนะเราไม่ยอมนะ อืม แต่สิ่งนี้แหละที่จะเจอนะเนี่ย ท้องเนี่ย อืมความลับตอนนี้แอบลับนะ เดี๋ยวก็ได้กระจ่างแล้วแล้วคนนี้เขาก็ โอ้ย โอ้โห คนนี้เหรอดูนะ อยากได้อะไรก็ต้องให้เขาให้ได้นะ ไม่งั้นพ่อแม่เขาไม่ยอมนะ เพราะเขาสวยไง ต้องแต่งให้ถูกต้องตามประเพณีอะไรเงี้ยคือแต่ง คือบุคคลเนี่ยเขาเข้ามาแค่ผลประโยชน์ใช่ไหม คิดว่าเขามาแค่ผลประโยชน์แต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือเกิดสิ่งนี้พลาดพลั้ง อืมนั่นแหละ จากสวยๆก็ จากสวยๆก็จะไปเป็นสิ่งเนี้ย อืมให้เวรกรรมขึ้นนะเนาะ อะไรก็แล้วแต่ ความดีไม่ได้อยู่ที่หน้าตา สวยไม่สวยไม่เกี่ยว ความดีอยู่ที่ ข้างใน หัวใจ ต่อให้สวยแต่จิตใจคุณ นั่นแหละ dirty ก็แค่นั้นแหละ อืมใช่ไหม ฟังดูดิแอร์ แอบ แอบขโมยผลงาน แอบขโมยผลงาน ขโมยความสุข ขโมย ความสำเร็จ ขโมยอาชีพการงานอะไรเขาอะไรเงี้ยคือฉันจะทำทุกอย่างฉันจะทำลายเธอ โอ้ย แบบนี้มีด้วยเหรอ เคยดูแต่หนังนะมีแต่อะไรนางเอกหรือตัว ตัวลิษยาใช่ไหม อันนี้ โอ้โห แต่ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก บุคคลนี้เขามีนี่ทันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง เข้าไม่ถึงตัวเขาค่ะ no ค่ะ ไม่มีทาง ที่ทำก็เพราะเจ็บแค้นที่เขาไม่กลับไปคืนดีแค่นั้นเอง ทำไมอ่ะ คนเราเนาะถ้าดีเนาะใช่ไหม แต่ใครก็อยากอยู่ด้วยใช่ไหม หรือเอาเป็นไปสอง สอง story ใช่ไหมหนึ่ง คุณดีแต่ผู้หญิงมีชู้อ่ะ อ่ะหรือคุณไม่ดีคุณ ไม่เลือก คือ เอาไม่เลือกเออนั่นแหละเอาง่ายๆภาษาชาวบ้าน ใครจะอยู่ล่ะใช่ไหม นั่นแหละ นะเธอ อืมแล้วเป็นคนอารมณ์ขึ้นลงขึ้นลงด้วยนะ น้ำ กับดาบ อืม น้ำไส้แล้วทีนี้ โอ้โห เด็กนี่ก็ไม่รู้อิโนอิเนนะก็อยากมาเกิดเนาะดูสิ ก็อยากมาก็อยากมาเกิด ฟ้าก็ช่างเล่นตลกเนาะ ไม่หรอกเขาวางไว้หมดแล้ว เขาวางไว้หมดแล้วไงว่า ถ้าคนทำสิ่งนี้สิ่งนี้ก็ต้องเกิดขึ้น ให้ผู้คนกระจ่าง ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่เลย โอ้โห พอท้องแล้วทีนี้ก็ เครียดแล้วเนี่ย จะแอบหนีสิ หนีไม่ได้หรอกผู้หญิงเขาไม่ยอมหรอก ผู้หญิงคนนี้เขารู้จักคนมีอิทธิพลด้วย ไม่ โดนเล่นนะโอ้ย พูดจานะเกลียดเปล่าไม่ถึงเล่นขายของเล่น เล่นขายของ เขารู้จักคนใหญ่คนโต ถ้าไม่รับผิดชอบเขาเหรอ นั่นแหละ นี่แหละพวกเรา คนนิ่งๆ คนธรรมดาไม่ชอบ ชอบของสวยของสูงก็ เนาะ เป็นนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ